เออ
เฮ้ย คุณหลอดคุณดีบ่
สวัสดีครับผม กล้องมันมัวๆ บ่ มัวบ่
เจ็บนะ
เนี่ยพี่น้องครับผม ล้างเห็ดคือเก่าเลยพี่น้องครับผม ไปหาเห็ดเพิ่งลงมาครับผม อันนี้ก็กะต่าใส่เห็ดครับผม กะต่าใส่เห็ด
ตั้งที่สุด
<laughs> กะต่าใส่เห็ด เอากะต่าผ้าเลยพี่น้องครับผม เอาผ้า ลงทุนเอาผ้าออกแล้วก็เอากะต่าไปใส่เห็ดพี่น้องครับผม ได้พี่น้อง ได้ประมาณ 10 โลมื้อนี้ครับผม 10 โลอยู่เนาะ
10 กว่าโลอยู่ดอก
ครับผม แล้วก็อันตัวนั้นก็เอาไปต้ม ต้มมาแต่พุ้นแหละพี่น้องครับผม หม่องหาพุ้นละ
เห็ดมันหนักได้ เห็ดอันนี้ 10 กว่าโล
แยกพี่น้องครับผม อันนี้เป็นเห็ดละโงกขาว ตัวนั้นเป็นเห็ดละโงกเหลือง แม่นบ่แม่จัก
แม่น แยกออก
ครับผม ก็สวัสดีสู่ทุกคนเด้อครับผม ที่เข้ามาเบิ่งในตอนนี้ครับผม
แต่งสีเห็ดพี่น้องเอ้ย ว่ามันเสียงพายุ
เออ เสียงลม <laughs> เออ พี่น้องครับผม มาล้างเห็ดซอยแม่จักครับผม เอานะ ไปล้างหวาดล้างไว้แม่จัก
โอ้ บ่ไหวก็สิได้สู้แล้วพี่น้องเอ้ย
นี่
สู้ เก็บเห็ดออกจากกะต่าอยู่พี่น้อง ยังทันได้ล้าง
มีแต่ดอก โอ้ ผู้ใด มีแต่ขี้ดินบาดนี้
มันอยู่น้ำต่ำเด้ มันใต้เด้
พ่อใหญ่สมบูรณ์บ่
เบิ่งดอกเห็ดพี่น้องนะ
บ่มีมีดเลย
ดอกเห็ดพี่น้อง ดอกเห็ด ออกหลาย
พ่อใหญ่สมบูรณ์บ่เอาขี้ดินออกพร้อมบาดนี้ โอ้ จนแปร อันอยู่ข้างใต้จนแปรครับผม
หนักเลย
เอาไปใส่ตัวเหลืองบ่
เออ แยกเห็ดออก
นี่ครับผม เห็ดละโงก นี่แต่ดอกจุ่มๆ อันดอกบานๆ ก็ผู้ใด
ดอกบานก็เต็มถุงหนึ่งพี่น้องเลย ไม่เชื่อ
ขี้ดิน
บ่ปาดเลย ว้า บ่ปาดจักตีนเลยวะ พ่อสมบูรณ์ เก็บเห็ดพ่อสมบูรณ์บ่มักปาดตีนเลย
บ่มีมีด บ่ได้มีดแต่น้ำ
เอาไปยังอันนะ ตัวนั้นเอาไปยัง
มีดตัดแอวด้วยค่ะ
โอ้ย
ตัวนั้นเอาไปยังตัวนั้น
ก็สิได้เอาไปจัง มันบ่ทันได้ออก มันอันนั่น เอามาล้าง
โอ้ มีแต่ขี้ดิน
พ่อสมบูรณ์
นี่ครับผม โอ้ มีแต่ขี้ดิน มันอยู่ข้างใต้หมู่ พ่อใหญ่สมบูรณ์บ่เอาอันนั้นเฮ้ย
เมื่อยขนาดพี่น้องเลย ไปหาก็ได้มันว่ามาเอาพี่
ย่างอยู่ไวๆอยู่พี่น้องครับผม
เมื่อยเป็นเมื่อย
มึงดอกเห็ดเลย
10 โลครับผมอยู่นี่ก็สิประมาณ4 5 5 โล 5-6 โลนะครับผม ตัวนั้นก็สิเป็นประมาณ4 โลเห็ดระโงกเหลือง อันต้มไว้ก็โลนึงบ่ได้หั่นต้มไว้อยู่ในหม้อครับผม
โอ้ยมันสองไปแล้วหั่น
สองบ่
โอ้ยหนักคือหยังนี่กูด่า กูด่าโอ้ยหนักคือหยังนี่
<laughs> นี่แหละพี่น้องผมเอาหม้อตัวนั้นแหละไปต้ม
ไข่ยังสิออกเต็กเลยนี่เนาะไข่นี่เนาะล่ำเหลืออยู่นี่
เออออกแล้วบ่ได้เคลียร์เด้
มีไข่น้อยๆ ไข่น้อยๆก็มี
ถูกเนาะ
บ่ได้เคลียร์เด้เอาแต่ดอกตูม
โพดว่ามันเกิดคักเกิดแน่เนาะ
ครับผมขายครับผม <laughs> ขายอยู่ครับ
อ่อน
ล้างแล้วก็สิเอาอัดฟรีซ แช่ตู้เย็นไว้นะไม่อยาก
แม่น
แช่ตู้เย็นไว้ครับผม ให้คนที่ FC ที่สั่งนะครับผม ติดต่อทาง LINE ได้พี่น้องครับผม ติดต่อทาง LINE ไปแล้วก็ผมก็สิ อัดฟรีซไว้ให้แยกไว้ให้เป็นของผู้ใดผู้ใดครับผม
เอาไข่มาดู ดูเว้ย อันนี้มันเป็นไข่หยังนี่อันนี้
เพิ่นว่าเห็ดระโงกขาวคือเป็นสีนั้น <laughs> เห็ดระโงกขาว
แล้วก็ขาวมันเป็นสีแหล่แล้วพี่น้องเอ้ย มันเป็นสีแหล่ๆแล้ว
<laughs> เป็นดอกคล้ายสีน้ำตาลอ๋อสีน้ำตาลเป็นเห็ดระโงกมันสิออกเห็ดระโงกดงก็มีครับผม
ครับเฮ็ดแล้วดวงนี่มันสิแซ่บกว่าหมู่เด้มันสิหอม
นี่ครับผมอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆเห็ดระโงกอ่ะ จะออกเห็ดระโงกเป็นเห็ดระโงกดงครับผม มันสิบ่คือกัน ตัวนี้เป็นเห็ดระโงกขาวครับผมตัวนี้มันจะออกสีแบบ ออกดำๆจักหน่อยแต่ว่าอยู่ไสแล้วโอ้อยู่ข้างใน
อืมไข่
ว่าสิเอาเห็ดระโงกดำให้เบิ่ง สิเป็นสีดำครับผมเป็นสีดำเลยเห็ดระโงกดำ
หกดงหกดำ
โอ้ทำมันหอมเด้อแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็ดระโงก แต่ว่าสีดำๆนั่นแหละมันแซ่บครับผม
เอาแต่ว่ามื้อนี้คือบ่
แต่มันอึด
ดำๆ
ได้จ้ะ
มันอึด
ดำๆกับเหลืองๆอะไร
มันสีอันเขียวๆคือบ่ได้
มีคือกันอยู่ข้างในนี่แหละแต่ว่ามันดอกจูมอยู่
พี่น้องเอ้ย
ขอไลน์หน่อยจ้า ครับผม
บ่ได้คนเหยียบอันนี้
คนเดียวคนเฮ็ด
เออ
ป๊าดจนบ่เห็น
ไลน์ครับผมไลน์ก็อยู่เข้าไป อยู่ใต้คลิปครับผมอยู่ใต้คลิปผมนั่นแหละ เข้าไปมันจะมี ไลน์แล้วก็เบอร์โทรครับผมเบอร์โทรผมถิ้มไว้อยู่ในใต้คลิปครับผมที่ผมเอาคลิปลง ตอนไปหาครับผม จำบ่ได้ <laughs> ผมจำบ่ได้
เอาลูกก็บ่เอาอันคือบ่จื่อ
บ่จื่อ เอาเป็นเบอร์โทรก็ได้ครับผม 0652604502 ครับผม พิมพ์ชื่อมันก็ดีด มันก็ไลน์ก็จะดีดขึ้นครับผม เมื่อย <laughs> เมื่อยคักเนาะหนูเนาะ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยพี่น้อง
เมื่อยครับ ครับผม แล้วก็บ่ได้ค่อยได้นอนพร้อม
มาเด้อ คันอยากเมื่อยไปหานำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปก้านเอาครับผม อันนี้คนเหยียบอันนี้พ่อ
เออ ก็
เจ้าของนี่ละเหยียบ
พ่อนี่น่าเหยียบ
โอ้ย
เจ้าของ
เหยียบจังเห็น
เหยียบย่างไปย่างมาเหยียบมาเคลียร์เลย
คันบ่เหยียบนี่บ่เห็นแม่นบ่
บ่
คือสิบ่เห็นเนี่ย
เคลียร์เห็นแล้วเนาะ ตัวนี่หั่นดอก
นี่พี่น้องผม โอ้ย พุ่นน่ะ เห็ดละโงกขาว โอ้ เฮาได้แต่เห็ดละโงกขาวแล้วนี่
ท้องหลาย
เห็ดละโงกเหลืองบ่ปานใดเนาะ โอ้ ถิ่มไปเลยบ่ฮะ
เนาะ ถิ่มไป
เห็นว่ามันน้อยก็แล้วแต่สิถิ่มไปตัวนี้ เอาแม่นเบิดนี่ ไข่มันเบิดนี่
ไข่บ่
เอาไปอันแทงเนาะ
ล้างที่ล้างแล้ว
จักไข่จักจุ่ม เอาพุ่นน่ะ มันแม่นว่าอัน มันน้อยๆ เฮาคือเห็นนะ
ไม่ บ่น้อยมันบ่เห็น
บ่ นี่นะ น้อยๆ ก็ยังเห็น นี่ได้บ่
ขี้ดิน
พุ่นน่ะ
ไม่แจ่บ่ เอา
เออ น้อยคักน้อยแน่ เพิ่นแนมเห็นได้เสย ดอกใหญ่ๆ เพิ่นแนมบ่เห็น
ดอกใหญ่ๆ เฮาก็ปั้นเปียกเอา เอานี่
เอา พุ่นน่ะ เอาเบิดขี้เบิดตดมา เบิดเหงาเลย เอาขี้ดินมาพร้อม เอามาเฮ็ดเสื้ออยู่บ้านเลยครับผม โอ้ เอาใส่หม้อบ่ ไม่ได้
เดี๋ยวกวดอันนี้เอาก่อน มันอันนั้นเปื้อน
ชัดบ่เนาะครับผม บอกผมแหน่เด้อ ชัดบ่ ครับผม ไลฟ์สดอยู่นี่ก็เด้อ <laughs> เน็ตบ่ค่อยอันนั้นปานใดครับผม มันอยู่ไกลครับผม โอ้ย บ่ได้ย้ายสถานที่หยังวะ
ไปทาง
รอบหน้าพู้นแหล้ว ได้มาแล้ว มันได้เฮ็ดแล้วเด้
ไม่ต้องข้างนอก
ข้างนอก
มันไปน้ำได้เลย
นี่ครับผม โอ้ ดอกงามเนาะ ดอกนี้ มันเป็นเห็ดละโงกอัน อยู่ในอันน่ะ ป่าไผ่นะ ป่าอันอิหยังเกาะ
ป่าไร่
เออ ป่าไร่
ป่าไร่มันออกดิน
มันสิดินดีบ่ จั่งใด มันงามครับผม
เออ ดินดง
โอ้ จนบานนั่น ถ้าเก้าจุ่มๆ นี่พี่น้องครับผมนี่
มากเลยนี่
เก้าจุ่มๆ ตอนนี้มันยังบ่เป็นตาแซ่บดอกครับผม พอล้างแล้วมันก็เหลือมม่องๆ <laughs> ขาวจั๊วะ
เอาจังไดนี่
นี่ซ้ำนี่
เอาใส่เลย
ซ้ำนี่พอดีครับผม ซ้ำนี่ แต่เก่าก็สิบ่อันนั้นปานใด แต่เก่ามันก็สิประมาณส่ำนี้ ส่ำนี้แหละครับผม มันสิประมาณแบบนี้ครับผม ตอนนี้เราหาทีแรกมันสิเป็นแบบนี้ บัดทีนี้พอเรากลับมาบ้านมันก็สิเป็นจั่งซี้ครับ มันเริ่มสิยาวแล้วนี่ มันเริ่มสิยาวเป็นจั่งซี้แล้วครับผม ถ้าเราเอาไว้โดนแฮ่งยาวเป็นจั่งซี้เลยครับผม
ใหญ่ไปนำเด้
มันสิใหญ่ไปนำ คันเราบ่ลวกบ่อันนั้น คันบ่ซั้นก็เอาแช่น้ำแข็งไว้เนาะ เอาแช่น้ำแข็งไว้มันก็สิหยุดความเจริญเติบโต <laughs> ของเห็ดอยู่ครับผม <laughs> เอาติดๆ ขัดๆ แล้ว อยากนอนเนี่ย เบลอแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เบลอแล้ว
โอ้ย
บ่ได้นอนเลย
บ่เอาอันแนบลิ้นบ่พันมาจักขวดบุญ เนี่ยอันนี้ แม่นอยู่บ่
เอาลืมเอา
เห็ดจังหวัดใด
ไข่มัน
ครับ จังหวัดบึงกาฬครับผม ผมอยู่จังหวัดบึงกาฬเด้อครับผม จังหวัดบึงกาฬ เห็ดออกหลายคักครับผม คนก็หลายคัก ไปหา
กระต่าผ้าไปใส่แล้วล่ะพี่น้อง
กระต่าผ้านี่พี่น้องครับผม
พ่อใหญ่นั่นได้สามกระต่าว่าติ
เออ
ตัวนี้ละ
สามกระต่า โอ้ย
กระต่าผ้าเนี่ยครับผม
เฮ็ดได้แล้ว ไปเอา มาได้
จักแล้ว แล้วเราสิว่าจังได๋
ถือมาได้
หลาย ว่าก็หิ้วสองบาแล้วแหละหิ้ว
อีกกระต่าหนึ่งเลยจ้ะ
บ่ คำว่าซั่นก็ผูกอัน
เราสิหาบเอา
หาบเอานะ
โอ้
แต่ว่าหั่นยังมีถุงอยู่เด้หั่น
ไปซี่อีก
บ่ ยังมี
เออ ถุงฟรีอีก
เออ ยังมีอยู่ในถุงไง ที่เราใส่ยางอะนะ
เสียดายเลยเนาะ คันมันเน่าเนาะ เอามาบ่ไหวนะ
มีแต่รุ่นพี่เด้พี่ มีแต่รุ่นพี่เขาเจ้าได้ครับผม กับใหญ่กว่านี้ ว่ามันนั่น
ใหญ่กว่านี้
น่องแขนเด็กน้อยพู้นนะ ขามันนะครับผม
ปาโธ่
น่องแขนเด็กน้อยพู้น ยาวอาดลาด ยาวกว่านี้ได้บาดนี่พี่ ดอกมันน่ะ
เราไปเอามาแต่
ตอนเราออกมันสิบ่ยาว
เอาอยู่ดงพี่น่ะ ดอกมันน่ะนะครับผม
ตอนมันออกบ่ยาวปานใด ตอนเพิ่นเอาอะ
ดอกยาวคักยาวแน่วะ
มันก็ขึ้นยาวขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ เอาเสื่องไว้นำทางมาแล้ว
โอ้ แต่บ่ มันขาใหญ่กว่าของเฮาอยู่
ใหญ่แล้วเนาะ โอ้ยๆ
มีแต่เห็ดดอกใหญ่
แต่ขามันก็ส่ำพี่ล่ะพี่
ขามันส่ำ
ครับผม ขายอยู่ครับผม แต่ว่าก็ต้องมันตามคิวเนาะแม่จัก
แม่น
ตามคิว คนสั่งเห็ดหลายขนาดครับผม กะผมนับไล่เลี่ยแล้วก็สิประมาณ 10 กว่าโลแล้วครับผม ตอนนี้ เฮ็ดส่ง เพิ่นให้ส่งให้ครับผม ก็สิประมาณ 10 กว่าโล ประมาณ 12 13 14 ประมาณ 14 15 โลนะครับผม
ได้อัน ได้
แต่ว่าก็ได้อยู่ดอกครับผม
ได้อยู่ดอก
แอดไลน์ครับผม แอดไลน์มาผมเลยครับผม แอดไลน์ ไลน์อยู่ใต้คลิปที่ผมลง ที่ไปหานะครับผม ที่ผมไปหามาให้เบิ่งนั่นแหละครับผม ก็มันมีเบอร์โทรแล้วก็ ID LINE ครับผม เบอร์โทรแล้วก็ ID LINE มีอยู่ก็เข้าไปเบิ่งครับผม เข้าไปเบิ่งแล้วก็แอดไลน์มาหาผมครับผม
ล้างง่าย
เดี๋ยวผม
ส่งไปแล้วรอบนึงแล้วพี่น้องเอ้ย รอบที่สองกำลังสิไป
ครับผม แต่ว่าเห็ดก็ส่งไปแล้วประมาณ 10 กว่าโลแล้วเนาะ ส่งไปครับผม อยู่ชลบุรีก็มี อยู่สมุทรปราการ ปทุมธานีครับผม เฮ็ดทางนั้นหลายเนาะ ทางร้อยเอ็ดบ่มีป่าหาอยาก
ร้อยเอ็ดบ่มี
ป่าหาอยากหากิน
คือว่าอัน
ท่านบ่ซื้อกิน
หลายแท้ ร้อยเอ็ดสารคาม
เออ ร้อยเอ็ดบ่มีป่าเลยบ่ มันเป็นหยังซะ เป็นป่าอ้อยบ่
เป็นทุ่ง
เป็นป่าอ้อย
จังหวะ เป็นทุ่งตัวว่ามันเป็นทุ่งร้อยเอ็ด ส่วนมากมันเป็นทุ่ง
ครับผม อ่านอยู่ครับผม อ๋อ ส่งไปเมื่อคืนนี้แล้วจ้า ครับผม ผมอ่านแล้วครับ ผมอ่านแล้ว อ่านไลน์แล้วครับผม ได้อยู่ครับ คนที่แอดไลน์มา เดี๋ยวผมล็อกเห็ดไว้ให้ครับผม ผมก็นับได้ประมาณ 10 กว่าโล ประมาณ 15 โลครับผม ก็ซุมที่ล้างอยู่นี่ก็สิอัดฟรีซให้แล้วค่อยจะไปส่งเนาะแม่อยาก
แม่น
ค่อยจะไปส่งครับผม อัดความเย็นให้มันอันนั้นก่อน
ดอกงามๆ นี่แหละที่ให้พี่น้องกิน
อัดให้ฟรีซให้มันเย็นแล้วก็สิใส่กล่องโฟมแล้วก็ใส่กล่องส่งเคอรี่ครับผม
น้องไหนพ่อข้างบน
สั่ง 5 โลได้บ่
ได้
ครับผม สั่ง 5 โลจังหวัดใดเนาะครับ เอา 3 โล <laughs> เอา 3 โล ครับผม เอา 3 โล
โลเดียวก็ส่งพี่น้องเลย
อันนั้นครับผม แอดไลน์ครับผม แอดเข้าไปไลน์ บอกผม 3 โลเนาะ ครับผม ผมเข้าไปเบิ่งไลน์ เดี๋ยวผมอันนั้นไว้ให้ คัดไว้ให้ ตอบไลน์เนี่ย <laughs> ครับ ครับผม ครับผม แต่ ครับผม ว่าง 9 โมงผมตอบแล้ว ไลน์ กรุงเทพจ้า อ๋อ 5 โล กรุงเทพ กรุงเทพ 5 โล ครับผม แอดไลน์ครับผม แอดไลน์ตามคิวครับผม อันนี้ผมหาบ่ได้ก็สิเป็นคิวคนที่สั่งก่อนครับผม เพิ่นสั่งไว้ตั้งแต่ 2-3 อาทิตย์แล้วก็มีครับผม ผมหาเห็ดให้เพิ่นบ่ได้ มันก็ตามคิวครับผม
กรุงเทพ 5 โล
กรุงเทพ 5 โล กรุงเทพนี่คืนเดียวอะแม่จ๊ะ คืนเดียวเนาะ
คืนเดียวกรุงเทพ แต่ว่า
แต่ว่าสมุทรสาครหรือว่าชลบุรีจั่งซี้ก็สิเป็น
สองมื้อ
สองมื้อ สอง
มื้อ คืนหนึ่งสองมื้อ ยามมื้อแลงฮอด
คืนหนึ่ง เออ แม่น แม่นครับผม มันก็แล้วแต่
เคอรี่นะ
เคอรี่ ผู้อันที่ แต่ว่าเห็ดนี่ไปฮอดบริษัทแล้ว แต่ว่าผู้ที่มารับต่ออีกครับผม ผู้ที่มารับต่อน่ะ เขาเจ้าช้าครับผม ก็ยังอยู่ เฮาส่งไปกรุงเทพ เฮาส่งไปกรุงเทพมา ก็ฮอด 9 โมงเนาะ
3 โมงเช้ามันได้ถึงแล้ว
ส่งไปตอนแลงครับผม ก็ 3 โมงเช้า หรือว่า 9 โมงนั่นแหละครับผม 9 โมงเช้านั่นแหละ ก็ฮอด แต่ว่าหั่นผู้อันที่มารับจากบริษัทน่ะมันช้าครับผม ขอหมายเลขบัญชี ครับผม หมายเลขบัญชีกับที่อยู่ครับผม ที่อยู่ของ FC น่ะ ไปแอดไลน์เลยครับผม แอดไลน์เลย แอดไลน์ ผมจำเลขหมายบัญชีบ่ได้นะครับผม แอดไลน์เดี๋ยวผมส่งให้ไปให้ครับผม แต่ว่าหั่นเห็ดนี่
ได้อยู่
แล้วก็โอนเงินนี่ครับผม จะโอนก่อนส่งเห็ดมื้อหนึ่งครับผม แต่ว่าผมบ่ให้โอนมาก่อนครับผม เพราะว่ามันสิ
มันสิวุ่นวาย
ครับ มันสิวุ่นวาย <laughs> มันสิวุ่นวายครับผม คือว่าของผู้นี้อะ ผมสิบอกว่าของผู้นี้ได้แล้ว ผมสิโทร คัดไว้ คัดไว้แล้วก็สิส่ง ถ่ายรูปไปให้เบิ่งก่อนครับผม แล้วก็โอนเงินมาครับผม ก่อนมื้อที่ผมสิไปส่งมื้อหนึ่งครับผม ไปไต่แบบใด <laughs> ไปไต่แบบใดเนาะครับผม ไต่แบบใดนี่
ไปไต่เห็ดบ่
ไปไต่เห็ดบ่ หรือว่าส่งไปภาคใต้ <laughs> ไปไต่เห็ด ผมงงครับผม พี่รจนาครับผม พี่รจนา <laughs>
ไปไต่เห็ดไป
วันเดียวถึง อ๋อ กรุงเทพไม่ใช่ไหม หรืออะไร เพิ่นอยู่จังหวัด 3 โล อันผู้ 3 โลอยู่จังหวัดใดเนาะ
เพิ่นก็สิบ่อันนั้นมาบ่
คันอยู่แถวกรุงเทพนี่ มื้อเดียวครับผม มื้อเดียว ถ้าส่งมื้อนี้มื้ออื่นเนาะก็ฮอดจ้า อ๋อ กรุงเทพครับผม
มื้อเดียว
กรุงเทพ กรุงเทพ กรุงเทพวันเดียว คืนเดียวครับผม คืนเดียวก็ฮอดครับผม กรุงเทพ ซื้อนะครับ ครับผม ผู้ใดอยากซื้อแอดไลน์เลยครับผม แอดไลน์ผมเลย แอดไลน์ ไลน์ก็อยู่ใน แอดไลน์ <laughs> แอดไลน์ก็อยู่ในใต้คลิปผมนะครับผม ผมจำบ่ได้แหม ถ้าบ่ซั้นก็เบอร์โทรผม 0652604502 ครับผม 0652604502 พิมพ์เข้าไปบันทึกครับผม บันทึกแล้วก็ไลน์มันก็จะดีดขึ้น คุณหวานได้แล้วบ่น้อครับผม คุณหวาน ทันบ่ครับผม ผมบอกเบอร์โทรไปทันบ่ สระแก้วสั่งนานแล้ว
ยัง
ไปในไลน์
ยังบ่ได้ส่ง ถ้าสักหน่อย
ครับผม สระแก้ว อันนั้นไลน์มาให้ผม
คิวไฟใหม่น่ะ
จักแล้ว
อันนั้นไลน์ผมมาใหม่ครับผม ผมลังอันนั้นก็จำบ่ได้แหม <laughs> มันคนสั่งมาหลายแล้ว โอ้ย จำบ่ได้ครับผม ขอโทษขออภัยครับผม ขอโทษขออภัยแหน่ สระแก้วเด้ สระแก้วจำบ่ได้
จักโล
ไผน้อนี่เนาะ
จักโล สระแก้วจักโล
ขายโลจักบาทครับผม นี่แหละครับผม ครับผม คันเป็นดอกสด อยู่ในกะละมังนี่ผมขายโลละ 300 ครับผม ดอกสด แต่ว่าหั่น ผมล้างจั่งซั้นครับผม ผมล้างจั่งซั้นแล้วก็นึ่งให้ นึ่งให้นี่ขายโลละ 350 เอาค่าล้างกับค่านึ่ง 50 บาทครับผม บ่รวมค่าส่งเลยครับ บ่รวมค่าส่งครับผม ค่าส่งต่างหาก ค่ากล่องโฟมต่างหากครับผม เพราะว่ามันต้องได้ใส่กล่องโฟมครับผม คันบ่ซั้นเห็ดมันสิเน่า ใส่กล่องโฟมแล้วครับผม เห็ดมันเน่า บ่แม่นเห็ดมันเน่าดอก เห็ดมันใจอยากออกส้มๆ มันอยากเสียครับผม
หม่องไกล สำหรับหม่องไกล
คันอยู่ภาคเดียวกันนี่ก็บ่เป็นหยังครับผม ก็บ่เป็นหยัง ก็ทางที่ดีผมแนะนำให้ใส่กล่องโฟมนะครับผม กล่องโฟมก็บ่แพงดอก 50 บาทครับผม กล่องโฟม 50 บาท แล้วก็ได้เอาไปใช้พร้อมนะครับผม บ่ได้ถิ้มนะกล่องโฟม <laughs> มันก็ดีอยู่ครับผมกล่องโฟม
กล่องโฟมก็ดีแล้ว เขาเจ้าเอามาขาย กาแฟ
ได้ตอนล้างเอาเกลือ เอาเกลือล้างมันว่า เอาเกลือใส่น้ำเปล่า แล้วก็ล้างนะ แม่จักบ่ถนัดเบิ่งเด้
ใส่คือกันเลย
ใส่คือกันบ่เกลือ
แม่น
ใส่คือกันมันว่าครับผม แล้วผมไปหามาแล้วนี่ ผมมาล้างจั่งซี้ โอ้ เมื่อยขนาดเลย
โอ้ย คร้านแล้ว
เออ บ่คร้านเลยแหละ
ทั้งไปหาทั้งมา
แต่ว่าส่วนมากคนที่ไปหามาคือจั่งเฮานี่ คือจั่งไปหามาคือจั่งเฮา ส่วนมากเขาเจ้าขายดอกสดเลยครับผม มันสิมีคนมารับซื้อ มีคนมารับซื้อแล้วก็ขายดอกสด มันจะง่ายกว่านะครับผม
ขายดอกสดแต่พี่น้องบ่ได้กินเด้ พี่น้องทางไกล
อ๋อ พี่สุนีนะ โอ้ พี่สุนี พี่สุนี ผมขอโทษด้วยครับผม การเห็ดเผิ้งตับเต่า พระเพิ่นอยากได้ครับผม พระเพิ่นอยากได้ ผมก็เลยขายให้พระซะก่อนเนาะ ขอโทษครับผม ผมขอโทษเด้อพี่สุนี <laughs> เพิ่น พระเพิ่นน่ะ เป็นงานไหมครับ เพิ่นเอาไปแกงให้พระ
พระผู้ใหญ่เพิ่น
ครับผม
ไปให้เพิ่นซะ
ครับ ผมก็เลยให้เพิ่นซะนะ พี่บ่เป็นหยังเนาะ ครับ <laughs> เอาเห็ดระโงกก็ได้ครับผม เอาเห็ดระโงกก็ได้ เพราะว่าเพิ่นสั่ง พี่สุนีเพิ่นสั่งเห็ดระโงกอะโลนึง แล้วก็เห็ดเผิ้งตับเต่าโลนึงซี้นะ
เออ กินเห็ดเผิ้งแดงบ่ได้บ่ เปลี่ยนเป็นเห็ดเผิ้งแดงได้บ่
เห็ดเผิ้งแดงก็
มันสิแซ่บกว่ากัน
เห็ดเผิ้งนกยูงบ่
บ่ เห็ดเผิ้งแดง
เห็ดเผิ้งแดง
นกยูงหั่นแหละ
บ่ เห็ด
คล้ายๆ เห็ดเผิ้งขาแดงนะ
เห็ดเผิ้งขาแดง เห็ดเผิ้งแดงกำลังเกิดได้เดี๋ยวนี้ก็ได้ บ่แม่นบ่
อ๋อ จำได้แล้วครับผม อ่านที่แรก <laughs> จำบ่ได้แล้ว <laughs> ฟ้าใสฟาร์ม คาดว่าพี่สุนีจำได้อยู่ครับผม อยู่ในไลน์เนาะ จำได้แล้ว อยู่สระแก้ว ขอไป <laughs> ขอเบอร์ใหม่ 065 ครับผม 2604 502 ครับผม
สองคนอีกลูก
065 เข้าแล้ว ไลน์ไปเนาะบัดนี้ <laughs> 065 2604 ครับผม 502 จดบ่ทัน
เว้าช้าๆ เพิ่นสิจดทัน เว้าไวกะด้อกะเดี้ย
065 ครับผม 2604 502 ครับผม ทันอยู่เนาะครับผม บ่ทันก็เลื่อน เลื่อน เลื่อน เลื่อนนะ <laughs> เบิ่งย้อนหลังก็ได้ครับผม ถ้าบ่ทันก็อยู่ในใต้คลิปผมมีอยู่ครับผม มีทั้งเบอร์แล้วก็มีทั้งไลน์ครับผม ไอดีไลน์ เอาได้ละโงกได้ค่ะก็ได้2โลครับผมโอเคครับผม2โล ไม่โควตาเกินแล้วบ่เนาะบัดนี้สิบ่สิไปหาอีกมื้อครับผมมื้ออื่น
บ่เปลี่ยนดอกโควตา
บ่รับมาเรื่อยๆออเดอร์ บ่เป็นหยังครับผมสั่งมาเลยครับผมสั่งมาโลดบ่เสียหายดอกครับผม จะหาให้ได้ก็สิ
ที่หาให้ได้นั่นแหละ
ก็ ก็หา <laughs> ก็สิหาให้ครับผมจะ
พยายามหาให้แหละ
ก็ตามคิวแหละครับผม ผมบ่ลัดคิวดอกตามคิวแหละครับผม
สั่งก่อนที่สิเสียใจ
แล้วก็ สำหรับเงินที่คนอยาก ส่งเห็ด <laughs> สั่งเห็ดแล้วก็ส่งครับผม ก่อนมื้อหนึ่งครับผมก่อนมื้อหนึ่ง
สิบอกดอก
ครับผมเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดไปว่าว่าผมสิ ส่งมื้อนี้ ก็ ส่งมื้ออื่นมื้อนี้ต้องโอนเงินนะครับผม ไผน้อโทรมานี่เนาะ ขออนุญาตตัด ก่อน คนมาส่งของบ่น้อนี่เนาะ
รับไปเลย รับเลย
เอาส่งอั่นหลอดไฟแหม
บ่
เออหลอดไฟตารถ
อ๋อ
โลเท่าใดครับผมรคันน่ะ อ่า จั่งใดน้อนี่เนาะ รับก่อนบ่
รับก่อนก็แป๊บหนึ่ง
เอาครับผมเดี๋ยวผมรับโทรศัพท์ก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมรับโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวผมรับมาไลฟ์ต่อครับผม